โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกม Egypt's Book of Mystery นะคุณผู้ชม มา มีงบมา สองหมื่นห้าพัน นะครับ ผมเบ็ดไปตาละร้อยก่อนแล้วกันนะ ขอปั่นหาฟรีสัก ห้าพัน นะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวค่อยซื้อนะครับ ลองดูก่อนว่ามันน่าซื้อหรือเปล่านะจิ้มอีกทีดิ จิ้มอีกที โอ้จิ้มเหมือนกันหมดเลยนะ แต่ว่าตัวคิวไม่มีนะคุณผู้ชม โอเคนะครับ พันสี่ร้อยสี่สิบ คิว ช่องแรก ตุ๊บ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ มังเขน โอ้โห ได้เป็นตัว A กับงูนะครับ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะ มังเขน อะไร ยังได้เป็นดวงตาอยู่นะครับ อือหือ มา เพิ่มเลยแล้วกัน เบ็ดสองร้อยไปเลยนะได้อยู่ จิ้มเป็น K นะ สิบมา ช่องสาม สิบ อืม ยังเป็นไม้เท้านะครับ สิบ เค ผมว่าน่าจะมายากนะ เริ่มนิ่งแล้วนะตอนนี้นะ ตอนแรกคือจิ้มจิ้มดีเลยอะ ตอนนี้นิ่งนะครับ มาหน่อยตัวเดียว ล่วงมาหน่อย ตุบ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  ไม่ให้ โอ้ย ตัวเดียวดูดินะ คือยิ่งช่องว่างอ่ะ มันยิ่งไม่ได้นะเกมนี้นะ ส่วนใหญ่มันจะมาช่องแคบๆอ่ะ คุณผู้ชม เห็นปะล่ะ บอกแล้วไม่ได้นะฟรีเกม ยากนะครับ อือหือ คงต้องซื้อนะ เราผมก็จะ เลือกแบบทางสายกลางแล้วกันนะ คุณผู้ชมก็คือ สิบคูณห้านะครับ แบบกลางๆนะ ไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะครับ จิ้มใบอะไรอ่ะ โอ้โห จิ้มอะไรแบบนั้นวะ จิ้มไม่ได้เข้าอะไรเลย ผมว่าเจ๊งอ่ะ ดูดิ แม่งควรจิ้มก็ไม่จิ้มนะ คือมัน จ่ายส้นตีนอะไรอย่างงี้วะ คือมันไม่คิดจะจิ้มเลยหรือยังไงเล่าฮะ โอ้โห มึงจะปล่อยรอบที่เหลือว่าวหมดไม่ได้นะไอ้เวน อันนี้มึงก็เกิน โอ้โห ขากถุยรอเลยดีกว่าเนี่ยแบบเนี้ย ดูดิคุณผู้ชม คือคอมโบทีเดียวนะ มันใช่เหรอวะ อะไรวะเนี่ย โอ้ เกมกลางมาก คือแต่ละรอบที่ผมซื้อฟรีเกมอะมันคอมโบทีเดียวนะ มันไม่ว่าวแค่รอบเดียวนะคุณผู้ชม แล้วคือรอบที่เหลือก็คือปล่อยว่าวหมดนะครับ เนี่ยยิ่งยิ่งมันคอมโบแบบนี้นะ เดี๋ยวเชื่อผมเลย ไอ้รอบที่เหลือๆอยู่อ่ะ มันจะปล่อยว่าวหมดเลยนะ เดี๋ยวไม่เชื่อผมคอยดูนะคุณผู้ชม ยิ่งตัวคูณเยอะแบบเนี้ย โอ้ได้ว่ะนี้ได้นะ สองพันแปดร้อยแปดสิบ เฮ้ยมันเขนมาช่องแรกครับ เฮ้ยไม้กางเขนหน่อยเว้ย เฮ้ย เออ เฮ้ย เอาว่ะ เอากูซื้อเยอะไม่แตก พอกูซื้อน้อยเสือกแตก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ อื้อหือ เอ้า ซื้อเยอะแม่งเสือกไม่แตกนะคุณผู้ชม มันแตกเบ็ดถูกๆซะอย่างนั้น สงสัยแม่งชอบให้ด่านะครับ โอ้โหแต่มันก็น่าด่านะสองรอบที่ผมซื้อนี่คือแม่งทุเรศจัดเลยนะ จิ้มไปอะไร ตัวเคมาดิช่องแรก โอ้โหไม่ได้อีก จิ้มทั้งทีก็จิ้มแบบไม่ได้ใช้งานอีกนะ เอาวะมาบวกรอบเพิ่มมา บวกรอบเพิ่มมา ตุ๊บตุ๊บอืมไม่ได้ช็อตสุดท้ายว่ายังไง ยังเป็นตัวเคกับไม้เท้านะครับเลขสิบมาโอ้ไม่ได้นะ เอ้าซื้อน้อยแม่งเสือกแตกซื้อเยอะไม่แตกซะอย่างนั้นนะ แต่คือก็ยังไม่ได้ทุนคืนอยู่ดีนะครับเพราะว่าเข้ามา สองหมื่นห้าพัน นะ คือตอนเนี้ย ผมเล่นไม่หวังกำไรแล้ว ผมเล่นเอาทุนคืนแล้วกันนะคุณผู้ชม เลือก ตัวเลือกลึกลับเหมือนเดิมนะ ยี่สิบสามคูณสิบไป โอ้โหยี่สิบสามคูณหนึ่ง คูณสักห้าคูณสักสิบเนี่ยน่าลุ้นเลยนะ วาวไปแล้วสามนะครับ โอเคสวยอยู่ดวงตาช่องแรกมาเออห้าร้อยยี่นะครับยังเป็นตัว J ต่อนะ อาจจะได้คืนนะสองหมื่นห้าพันอุ้ยโอ้โหเลขสิบมาหน่อยช่องแรกโอ้โหไม่ได้ซะอย่างนั้น โอ้เสียดายเลขสิบจัดเลยนะคุณผู้ชมดูดิแม่งเต็มกราฟเลยนะถ้ามาช่องแรกนะครับบันเทิงแน่นอนนะ ซื้อไป สามพัน นะมานี้ อาจจะ เจ๊งนะเพราะว่ารอบที่แล้วมีกำไรมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ไม้นี้มันเหมือนมันกักๆนะ โอ้โหจิ้มทั้งที จิ้มไม่ได้ใช้อีกแล้ว ส่วนใหญ่พอรอบหมุนเยอะมันก็จะปล่อยรอบว่าวนะ อืมตามคาดนะคุณผู้ชม โอเค หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ อืมปั่นเอาเองดิ คือตอนเนี้ยทำไงก็ได้นะให้ได้ทุนคืนนะ แม่งเล่นมาสิบสองนาทีแล้ว ลดลดขึ้นขึ้นอยู่งี้นะเงินนะ คือถ้าเลือกรอบเยอะมันเจ๊ง เพราะฉะนั้นรอบนี้ผมจะเลือกรอบน้อยคูณเยอะไปเลยแล้วกันนะ คือมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะคุณผู้ชม คือมันเสียอยู่แล้วนะตอนนี้นะ มันคงไม่เสียไปมากกว่านี้หรอก เสียมากกว่านี้ก็คือหมดนะครับ ก็ทำใจไว้แล้วแหละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ บวกรอบเพิ่มมาหน่อย โอ้ไม่บวกอีก คือแม่งเจ๊งว่ะจิ้มอะไร เออ แม่งเขียนได้อยู่ สิบมา เออ ดวงตาหน่อย ดวงตา เอ คิว เออ ได้อยู่ สี่พันแปดร้อย โอเค ไม่เจ๊งเฉย ตัว คิว มาช่องแรก นั่นแหละสวย แต่มันไม่มีอะไรเข้าต่อ โอเค เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ ผมยังตามอยู่อีกหมื่นหนึ่งนะ คุณผู้ชมตอนนี้นะ เพราะว่าเข้ามา สองหมื่นห้าพัน นะครับ ไป ซื้อเรื่อยๆห้าคูณสิบเหมือนเดิมนะ น่าจะได้สองร้อย เฮ้ย ไม้เท้ามาหน่อย ไม้เท้า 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 เออ โอเค ก็เจ๊งแหละ แต่ก็ดีกว่าได้ออกมาแค่สองร้อยนะ คือเลขสวยมากเลยนะตอนนี้ หนึ่ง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 เก้า นะครับ ซื้อครับผม เดี๋ยวรอบนี้ผมเลือกตัวเลือกลึกลับแล้วกัน คือผมเล่นมา สิบห้า นาทีแล้วคุณผู้ชม อาการไม่ดีขึ้นเลยนะครับ อาการหนักไปทางย่ำแย่นะ หนักไปทางเสียมากกว่าได้นะครับ แต่เงินยังไม่หมดก็ยังต้องสู้ต่อนะ ถ้าเงินหมดก็คงจะต้องยอมนะครับ ตกคิวไป เป็นเค้กมันเขน โอ้ไม่ได้ เออ สวยอยู่ พันเก้าร้อยหกสิบ ไม้เท้ามา มับ ไม่ให้อีกเว้ย คือไม่จิ้มเลยเหรอวะ จิ้มหน่อย โอ้ จิ้มหน่อยดีวะ โถเอ้ย ขาดอยู่ร้อยเดียวจะซื้อไม้ เจ็ดพันห้าร้อย ได้อีกไม้หนึ่งนะ แต่มีไม่ถึง อ่ะ ไป น่าจะเป็นไม้สุดท้ายอ่ะ ถ้าเกิดไม่ได้นะคุณผู้ชม ไม่ได้ก็ต้องพอนะครับ ผมคงไม่เติมต่อนะ สองหมื่นห้าพัน นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วเสีย เกมมันเข็นไม่ขึ้นนะ ไม่ได้เล่นนานแทนที่มันจะดีนะไอ้ห่า โอ้ จบแล้วชีวิตผม จบเลยดีกว่านะแบบนี้นะครับถ้ามันไม่จิ้มนี่คือโดนแน่คุณผู้ชม แล้วดูจิ้มเดี๋ยวจิ้มอะไรของมึง มึง มึง มึงจิ้มอะไร โอ้ สภาพ เห็นละท้อเลยโอเค คุณผู้ชมก็ยับเยินนะ สิบแปด นาทีไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบโบ๊ะบะเลยนะครับ สองหมื่นห้าพัน ก็เสียเรียบร้อยนะ คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบคลิปนี้ชอบคลิปนี้กันผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ